สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดีชีวีมีสุขและอโรคยาปรมาลาภาการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐสองคำกล่าวนี้นับว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนโหยหานะคะ หลายๆคนจึงพยายามออกกำลังกายบ้างดูแลเรื่องสุขภาพอาหารการกินของตัวเองบ้างจนกลายเป็นกระแสนิยมหรือว่าเทรนด์ Healthy Lifestyle ในปัจจุบันแต่นั่นก็ยังไม่พอค่ะเพราะว่าการที่เราอยู่กับที่เนี่ยไหนจะสู้การที่เราพาตัวเองออกไปเที่ยวเที่ยวแล้วก็เที่ยวจริงไหมคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับการท่องเที่ยวในรูปแบบหนึ่งค่ะซึ่งกำลังมาแรงแซงทางโค้งเลยแล้วก็รับรองนะคะว่าจะทำให้ท่านผู้ชมมีความสุขแบบลืมโลกไปเลยค่ะถือว่าเป็นการบำบัดสุขภาพจิตและสุขภาพกายอย่างสมบูรณ์หรือว่าภาษาวัยรุ่นที่ชอบพูดว่าฟินเฟอร์นั่นเองจะเป็นการท่องเที่ยวในรูปแบบไหนยังไงตามมาเลยค่ะ
ด้วยสภาพแวดล้อม มลภาวะ ความเร่งรีบของสังคมที่แข่งขัน ความเคร่งเครียดจากการทำงานและปัญหาส่วนตัว อาจทำให้ความรื่นรมย์ การพักผ่อน และการให้เวลากับชีวิตส่วนตัวนั้นมีน้อยลง และยิ่งดูเหมือนจะทำให้เราห่างไกลคำว่า ความสุขมากขึ้นทุกที แต่จริงๆ แล้วมันอยู่แค่เอื้อม เพียงแค่คุณเปิดประตูรับการท่องเที่ยวรูปแบบหนึ่ง ที่ผสมผสานการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ไปพร้อมๆกับการดูแลสุขภาพร่างกาย จิตใจ รวมถึงการรับประทานอาหารที่ดี และสำคัญที่สุดคือ การเข้าถึงศาสตร์แห่งการบำบัด และนี่คือคำตอบในสิ่งที่ทุกคนโหยหา การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หรือ Health Tourism การท่องเที่ยวที่สร้างทั้งมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศไทย และสร้างรายได้แก่ชุมชน แน่นอนที่สุด เรากำลังพูดถึงกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง ได้แก่ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามโดดเด่นในระดับนานาชาติ และวันนี้มีความพร้อมสูงสุดในการบริการด้านสุขภาพและสปาสู่นานาชาติ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ภาคเหนือของประเทศไทยค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง ซึ่งจังหวัดนี้นะคะ ถือว่าเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนาอันเจริญรุ่งเรืองในอดีตค่ะ ที่นี่มีขนบธรรมเนียม วิถีชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีต่างๆ ที่เป็นอัตลักษณ์นะคะ แล้วก็ยังมีจุดเด่นด้านการท่องเที่ยวมากมายค่ะ ด้วยสภาพภูมิศาสตร์ทางธรรมชาติที่เอื้ออำนวยค่ะ จึงมีนโยบายในการก้าวเข้าสู่ศูนย์กลาง ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หรือว่าล้านนา Health Hub ในภูมิภาคอาเซียนอีกด้วยค่ะ
การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและสปาของกลุ่มภาคเหนือตอนบนหนึ่งขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยมีมูลค่าเพิ่มมากกว่า 40 ล้านบาทต่อปี เพราะมีจุดแข็งด้านสถานที่ท่องเที่ยว ความพร้อมด้านบุคลากร และการที่ภาครัฐส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นในการพัฒนาสมุนไพรเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ และปรับปรุงการบริการที่ได้มาตรฐานสากล หรือการสร้างอัตลักษณ์ล้านนาสปา จนสามารถเชื่อมโยงการดำเนินงานทุกมิติเข้าด้วยกัน เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถผสมผสาน วัฒนธรรม ประเพณี ธรรมชาติ และภูมิปัญญา สู่ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพได้อย่างแท้จริง
ได้เห็นถึงความพร้อมกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ท่านผู้ชมคงอยากจะเห็นรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ในกลุ่มภาคเหนือตอนบนกันแล้วล่ะค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไง ติดตามชมช่วงหน้าค่ะ